เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 ณ บริษัท JD พูจำกัด ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายพิเชษฐ์ ปานาพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายธนูศักดิ์ พึ่งเดช ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต นายภูมิกิจรักแต่งาม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ร่วมแถลงข่าวรายละเอียดภาพรวมของจังหวัดภูเก็ต กับสถานการณ์เศรษฐกิจและโควิดปี 2564 ซึ่งตั้งเป้าหมายว่าจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป รวมถึงนโยบายและแผนงานเพื่อการฟื้นฟูภูเก็ตในระยะยาว ตลอดจนได้สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของจังหวัดภูเก็ต โดยในโอกาสนำสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อรับทราบข้อมูลที่แท้จริง ตามโครงการรวมพลคนข่าวที่บริษัท JD พูจำกัด ร่วมกับภาคเอกชนในจังหวัดภูเก็ตจัดขึ้น นายธนูศักดิ์พึ่งเดช ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต และนายภูมิกิจรักแต่งาม นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต กล่าวร่วมกันว่า หลังจากที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2563 จนถึงปัจจุบัน จังหวัดภูเก็ตอาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญของไทย ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุด เพราะระบบเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตพึ่งพาการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว จึงไม่อาจขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างปกติ การเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่รัฐบาลกำหนดไว้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ต้องกักตัว หากได้รับการฉีดวัคซีนครบจำนวน 2 โดสแล้ว นั่นรวมไปถึงแนวทางต่างๆ ที่กำหนดให้เกิดขึ้นก่อน 1 ตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Area Quarantine ที่กักตัวเพียง 7 วัน หากฉีดวัคซีนครบ 2 โดส และกักตัว 10 วัน หากไม่ฉีดวัคซีน ภายในบริเวณโรงแรม โดยไม่ต้องกักตัวในห้องพัก ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยและภูเก็ต ที่จะเดินต่อไป โดยเฉพาะเรื่องการฉีดวัคซีนนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากมีการฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องกักตัว จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตอย่างแน่นอน
การเดินทางเข้ามานักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ที่รัฐบาลประกาศชัดเจนแล้วก็คือว่าเข้ามาถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ ผ่านได้รับ COE เข้ามาแล้ว เข้ามาเนี่ยเข้ามาอยู่ในสถานที่พักเนี่ยเราขอให้อยู่ในสถานที่พักนั้น7วันนะครับอยู่ในสถานที่พักนั้น7วันห้ามออกจากเขตที่พัก ใน7วันนั้นให้อยู่ในห้องพักได้3วันแล้วก็อยู่นอกห้องพักได้ทำกิจกรรมฟิตเนสออกกำลังกายต่างๆนะฮะ ใน facility ของโรงแรมเนี่ยนะอีก4วันรวมแล้วเป็น7วันนะครับสำหรับกลุ่มคนไทยซึ่ง ซึ่งเดินทางกลับจากต่างชาติแล้วก็เข้ามาประเทศไทยก็ใช้เกณฑ์เดียวกันครับก็คือ กักตัวอยู่ในที่พัก7วันนะครับ ส่วนคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ต้องกัก10วันนะครับแต่ว่าอยู่ในที่พัก5วันอยู่นอกห้องได้อีก5วันอันนี้เป็นนโยบายซึ่งทางศบค เห็นชอบนะครับแล้วก็ทางท่าน รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ได้ประกาศไปแล้วเมื่อสัก2วันที่ผ่านมาครับ